สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาทำข้าวต้มมังสวิรัติใส่ไข่แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีวุ้นเส้น 200 มิลลิกรัมนะคะ ไข่ไก่ 2 ใบนะคะ ต้นขึ้นช่าย 2 ต้นนะคะ หั่นซอยนะคะ ข้าวหุงนะคะ 500 มิลลิกรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะคะ เกลือ 1 ช้อนชานะคะ รสดี 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำ 500 มิลลิกรัมนะคะ วิธีทำนะคะ ข้าวต้มมังสวิรัตินะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ไข่นะคะ วิธีทำนะคะ ใส่น้ำไปเลยนะคะ 500 มิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ 500 มิลลิกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวสวยนะคะ 500 มิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนลงไปค่ะ คนลงไปนะคะ คนทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ข้าวต้มมังสวิรัติใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วเราก็เตรียมตีไข่เลยนะคะ ไข่2 ฟองนะคะ ตีไข่2 ฟองนะคะ พอเดือดนะคะ 10 นาทีแล้วเดือดนะคะ เดือดก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ข้าวต้มมังสวิรัตินะคะ ใส่วุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ที่ตีนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ <coughs> น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปเลยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็รสดีใส่ลงไปเลยค่ะ รสดีเจนะคะ ข้าวต้มมังสวิรัตินะคะ น่าทานมากเลยนะคะ มังสวิรัตินะคะวุ้นเส้นข้าวต้มแล้วก็ไข่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะทำง่ายๆนะคะ ครัวไทยวันนี้ครัวไทยทำอาหารง่ายๆให้ FC ดูนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็ใส่ต้นขึ้นช่ายลงไปเลยนะคะ สองต้นใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ข้าวต้มมังสวิรัตินะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยวันนี้ครัวไทยทำง่ายๆนะเพื่อสุขภาพนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ข้าวต้มมังสวิรัติใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่วุ้นเส้นต้นขึ้นช่ายนะคะ น่าทานมากเลยนะคะลักษณะนี้นะคะ ครัวไทยได้ทำอาหารสุขภาพนะคะ ข้าวต้มมังสวิรัติใส่ไข่และวุ้นเส้นค่ะน่าทานมากเลยนะคะทำง่ายๆนะคะ วันนี้ครัวไทยมีเครื่องแค่นี้นะคะทำเพื่อสุขภาพค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ข้าวต้มมังสวิรัตินะคะน่าทานมากเลยค่ะ ข้าวต้มมังสวิรัติใส่ไข่นะคะใส่วุ้นเส้นนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยทำอาหารสุขภาพนะคะน่าทานมากเลยนะคะ ทำง่ายๆวันนี้นะคะ อากาศเย็นๆฝนตกนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ มังต้ม ข้าวต้มมังสวิรัตินะคะใส่ไข่และวุ้นเส้นนะคะน่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะข้าวต้ม มังสวิรัติใส่ไข่และวุ้นเส้นนะคะต้นขึ้นช่ายนะคะเพื่อสุขภาพนะคะเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะข้าวต้มมังสวิรัตินะคะ ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นนะคะน่าทานมากเลยค่ะครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำ ข้าวต้มเจ ข้าวต้มมังสวิรัติใส่ไข่ ใส่วุ้นเส้นนะคะ และต้นขึ้นช่ายด้วยค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ขอให้ FC ทั่วโลกและ FC ประเทศไทยได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ